สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัววันดีค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นค่ะ นี่ค่ะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็จับเส้นริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับสอดมารูนี้ เส้นถัดมาค่ะจะพับมา สอดรูที่หนึ่งลอดสองเส้นมา เส้นสุดท้ายค่ะจะพับมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งลอดสามเส้น นี่นะคะได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่นะคะพออะไรแบบนี้เราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เส้นริบบิ้นออกมานะคะนะ จับมานะคะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะสอดกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะจำนวน แปด เส้นค่ะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ นะสอดเข้าไปเราจะเหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะนี่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นออกมานี่นะ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ นะคะดึงมา นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่นะแล้วเอานิ้วชี้นะคะดันกลีบฝั่งนี้ไว้นะเวลาเราดึงจะได้ไม่หลุดนะคะ เวลาเราดึงออกไปนะคะกลีบจะได้ไม่หลุดตามนะคะ นะ นี่ค่ะ นะพอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จับมานะคะพับมาด้านหลังนะ นี่ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไป นะคะ นะคะดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะได้แบบนี้เราก็จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงด้านล่างแบบนี้นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะคะดึงมา นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงหน้ากลีบแรกนี้ค่ะ แล้วสอดทะลุลงด้านล่างนะคะ นะ นะคะ นะจะได้แบบนี้ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมานี่ค่ะ พับมาด้านนี้ นะคะ พับลงมาค่ะ ปิดเป็นกลวยนะคะ เป็นกลีบบัวนะ นะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะวนไปทางด้านนี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าทำด้านนี้มา วนมาทางด้านนี้ก็ได้นะคะนี่นะ พับมาแบบนี้ ค่ะ บิดมานะดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ เราก็สอดขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ทำกลีบ เราจะทำกลีบบัวนะคะ เห็นนะ พับบานด้านนี้ พับลงมาค่ะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลอดใต้เส้นปลายริบบิ้นนะคะ ที่เราเหลือไว้ค่ะ ขึ้นไปแบบนี้ นะ ต่อมาอีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็มาทำเหมือนกันค่ะ สอดขึ้นไป นะคะ ค่ะเส้นสุดท้ายนะคะสอดใต้ริบบิ้นนี้ขึ้นไป ค่ะ แล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัววันดีนะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ